มาค่ะเพื่อนๆมากินมาม่าเกาหลีกันกับไอ้นี่ ตำแตง กินมาม่าเกาหลีกับตำแตง เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน หน้าวะล่ะ มาเด้อ <laughs> วันนี้ยายพึ่ง มาเด้อ <laughs> ไม่อยากใช้กล้องนี้ก็เป็นอย่างนี้เนี่ยกล้องใหม่มันไม่ค่อยดีต้องมาให้นั่งขยับถ้าเป็นกล้องเก่าอ่ะดีแต่ว่า ถ้ากล้องใหม่เนี่ยถ้าเป็นกลางคืนอ่ะมันจะปล่อยแสงให้ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องเก่านะไม่ต้องขยับเยอะเลย แต่ว่ามันไม่ยอมปล่อยแสงให้เราก็พยายามดูแล้ว คือแสงมันปรับได้เขาเรียกไม่ได้ปล่อยนะคือมันปรับได้แต่ว่ามันปรับได้ไม่เยอะมันปรับได้นิดหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นกล้องนี้ มันแสงมันจะปรับให้อัตโนมัติเลยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆมาเด้อกินมาม่าเกาหลีกันรอบดึก กับตำแตง ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะใส่แค่น้ำซอสเขานั่นแหละ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะหัดให้ลุงฮันแกกินมั่ง <laughs> หมู หมูที่ผัดให้ลุงฮันอ่ะ ตอนแรกจะทำให้เขากิน เฮ้ยอย่าเมียป๊อป
Dat is een bloemkool mee, hè? Alleen maar vlees, hè?
ข้าวมา complete take complete complete. Ik wil niet nou. ผัด ให้แกกิน แบบเมื่อวานแกชอบ แกก็เลยให้ผัดให้กินอีก <laughs> ผัก อย่างเนาะ ใบสาระแหน่ กินเยอะๆจะได้สาระแหน่เป็น <laughs> จริงๆแล้วไม่อยากใช้มือเพราะอะไรปะมือมันแตก พอมันหนาวแล้วมันมาใช้น้ำร้อนมันก็แตก ไม่รู้จะทำไงกับชีวิตแล้วค่ะเพื่อนๆเอ้ย ชีวิตนี้ จริงๆแล้วตำแหน่งเนี่ยของลุงฮันแก พอให้แกนั่งปุ๊บแกขอไปนั่งดูหนัง ก็ต้องมานั่งแทน แกโวยวาย <laughs> ชนใส่ สงสัยจะไม่รอดอัดผักเข้าไปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ อัดผักเข้าไปเยอะแล้วสงสัยจะไม่รอด
Bij ons ziet u nostalgie. Die goede oude tijd.
คือหมู
De programma's. De verwoede. Vertrouwde televisie.
เอ็มเนาะ ยังไม่กินแล้ว แต่พรุ่งนี้ตำแตงกิน พรุ่งนี้ตำซั่วแตงกินวะเนาะ
Iedere dag opnieuw.
พูดแตงมาเยอะเลย แตงเก่าก็ยังอยู่
Bij ons kijkt u verder.
ตั้งแต่ตอนปีใหม่อ่ะ บางทีเวลามันไม่มีก็อยากกินเวลาซื้อมาก็ไม่หิว
De nostalgische zender. Speciaal voor u. Wat gebeurde er in 100 jaar militaire luchtvaart?
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวแดนหรรษา by ลุงฮั้นนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย <laughs> วันนี้เวลาเนี้ยที่ตรงนี้เป็นช่องลุงฮั้น แต่ว่าพอดีแก ขอตัวไปดูหนัง เราก็เลยต้องมานั่งตำแหน่งนี้แทน <laughs> มาม่าเกาหลีนี่ก็เป็นของแก <laughs> แกบอกว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะกิน เอาไว้ก่อน พอดีบอก จะกินไม่กินบอกไม่กิน กลัวเผ็ด <laughs> เดี๋ยวจะตะล่อมแกให้แกกิน <laughs> ตะล่อมแกให้แกกินจะดูว่าแก เผ็ดมากไหม <laughs> ฝรั่งกินดูซิว่าจะเผ็ดมากไหม เรากินปกตินะมาม่าเกาหลีปกติ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
De dubbel-DVD Sporen op de grond.